กราบสวัสดีท่านผู้ชม Raider Reporter ทุกท่านวันนี้วันอังคารที่ 9 พฤศจิกายน 2564 นะครับเรามาอัปเดตจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 กันสักหน่อยหนึ่งท่านผู้ชมนะฮะณวันนี้เนี่ยผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยนะครับ 6,904 คนจำแนกอยู่ในเรือนจำเนี่ย258 คนแล้วก็เป็นผู้ติดเชื้อที่เดินทางมาจากต่างประเทศเนี่ย22 คนนะฮะแล้วก็เป็นการตรวจเชิงรุกเนี่ยท่านผู้ชมที่ขับรถ mobile เนี่ยนะครับ465 คนแล้วก็เป็นการ walk in นะเดินไปตรวจตามสถานที่ต่างๆเนี่ยนะครับ 6,159 คนส่วนร้อยละของการตรวจพบเชื้อณวันนี้นะครับ 11.58% นะก็หมายความว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยลดลงมาทุกวันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีท่านผู้ชมจำนวนตัวเลขเนี่ยลดลงมาทุกวันนะครับจากที่ 13มาเหลือ 11.58% ณวันนี้นะครับผู้เข้าข่ายการติดเชื้อการตรวจแบบ ATK 1,497 คนรวมกับ RT-PCR วันนี้เนี่ยจะตกผลึกอยู่ประมาณสัก 8,000 หน่อยๆส่วนผู้ที่รักษาตัวหายกลับบ้านแล้วนะวันนี้ 8,000 กับ 24 คนนะครับเรายังมีผู้ป่วยเนี่ยที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลก็ดีโรงพยาบาลสนามก็ดี 97,244 คนส่วนใหญ่ล้วนแล้วแต่เป็นสีเขียวสีแดงหนักๆเนี่ยมีไหมตัวเลขมีครับ 1,898 คนและหนักมากๆเลยท่านผู้ชมใส่ท่อช่วยหายใจณขณะนี้นะครับ417 คนขอเป็นกำลังใจส่วนหนึ่งให้แล้วกันนะครับท่านผู้ชมนะก็ขอให้ผู้ป่วยเนี่ยรักษาตัวไวๆแล้วก็หายกลับบ้านไวๆแล้วกันนะครับปลอดภัยครับภูมิขึ้นสูงๆเลยส่วนจำนวนผู้เสียชีวิตนะวันนี้ท่านผู้ชม61 ท่านนะครับและเสียชีวิตสะสมตั้งแต่มีโควิด -19 มาเนี่ย 19,670 คนขอแสดงความเสียใจด้วยนะฮะกับทุกๆการสูญเสียทุกๆครอบครัวครับมาอัปเดตนิดนึงท่านผู้ชมนะฮะเรื่องของวัคซีนเนี่ยนะครับณขณะนี้เนี่ยสามารถฉีดไปและดำเนินการไปได้แล้วเนี่ย80 ล้าน 80 ล้านโดสนะจำแนกเป็นเข็มที่1เนี่ย43 ล้านแล้วก็จำแนกเป็นเข็มที่2เนี่ย33 ล้านเข็มที่3 2 ล้าน6แสนท่านผู้ชมรวมๆแล้วประมาณ80 ล้านโดสท่านผู้ชมจะไปไหนกาดอย่าตกครับล้างมือบ่อยๆเว้นระยะห่างสวมแมส2ชั้นท่านผู้ชมแมสเนี่ยก็ต้องเอาให้ตรงแบบสันจมูกให้มันแนบไปเลยนะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยการติดเชื้อมาจากทางอากาศการสัมผัสเนี่ยเปอร์เซ็นต์น้อยมากนะแต่ถามว่าติดได้ไหมติดได้ครับเพราะฉะนั้นต้องดูแลควบคู่กันไปนะฮะไม่ได้เป็นหมอครับแต่เป็นห่วงเหมือนเดิมครับขอบคุณมากครับ